สวัสดีครับผมอาจารย์สมควร ทองฮ้าวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับอักขรวิธี มีหลายคนยังสับสนอยู่ว่าอักขระคืออะไรคำว่าอักขระหรืออักษรคือสัญลักษณ์ทางภาษาซึ่งแบ่งออกเป็นสระและพยัญชนะ สระคืออักษรที่ออกเสียงเองได้ที่ทำให้พยัญชนะออกเสียงได้ซึ่งแบ่งออกเป็นแปดตัวได้แก่ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ ซึ่งแบ่งออกเป็น สองกลุ่มสระเสียงสั้นเรียกว่ารัสสระมีอยู่สามตัวได้แก่อะ อิ อุ สระเสียงยาวเรียกว่าทีฆสระมีอยู่ห้าตัวคือ อา อี อู เอ โอ พยัญชนะคืออักษรที่ทำให้เกิดเนื้อความหรือความหมายปรากฏนักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านได้แบ่งพยัญชนะออกเป็นหกกลุ่มพยัญชนะวรรคที่หนึ่งกะวรรค ซึ่งประกอบไปด้วยกะขะคะคะงะหรือกขอคงอ พยัญชนะวรรคนี้มีฐานเสียงที่คอเรียกว่ากันทชะทุกตัวในพยัญชนะวรรคนี้จะเปล่งเสียงจากลำคอขึ้นมาเช่นไก่ไข่ ควายเป็นต้นพยัญชนะวรรคที่สอง จะวรรค ประกอบไปด้วย จะฉะชะชะยะ จอฉอชอยอพยัญชนะวรรคนี้มีฐานเสียงที่เพดานปาก เรียกว่าตารุชะทุกตัวในพยัญชนะวรรคนี้จะต้องใช้ลิ้นแตะที่เพดานปากและเปล่งเสียงออกมาเช่นใจจริงหญิงฉันพยัญชนะวรรคที่สามตะวรรค ซึ่งประกอบไปด้วย ตะถะทะทะนะตอปตัก ทอฐานทอนามนโททอผู้เท่าและนอเนนพยัญชนะวรรคนี้มีฐานเสียงที่ ปุ่มเหงือกเรียกว่ามุตชะหรือว่าริมฟันด้านในฉะนั้นทุกตัวจะเปล่งเสียงออกมาได้ต้องเอาลิ้นแตะระหว่างปุ่มเหงือกก่อนค่อยเปล่งเสียงออกมาเช่นฐานเนนเท่า เป็นต้นพยัญชนะวรรคที่สี่ ตะวรรค ซึ่งประกอบไปด้วย ตะถะทะทะนะก็คือตอถอทอทอนอ ฐานเสียงกำเนิดของวรรคนี้ได้แก่ฟันเรียกว่าทันตชะทุกตัวของพยัญชนะวรรคนี้จะต้องเอาลิ้นแตะระหว่างฟันและเปล่งเสียงออกมาเช่นเต่าถุงที่นี่เป็นต้น พยัญชนะวรรคที่ห้าปะวรรค ประกอบไปด้วยปะผะพะพะมะ ปอปาผอพึ่ง พอพาน พอสำเภา มอม้า พยัญชนะวรรคนี้มีฐานเสียงที่ริมฝีปาก เรียกว่าโอทชะ ทุกตัวในพยัญชนะวรรคนี้จะต้องเอาปากเม้มเข้าหากันแล้วเปล่งเสียงออกมา เช่น ไป พึ่ง มา วรรคที่หก เศษวรรค เนื่องจากพยัญชนะในวรรคนี้มีฐานเสียงที่ไม่เหมือนกัน ประกอบไปด้วย ยะ ระ ละ วะ สะ หะ ละ อัง ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอเสือ หอหีบ รอจุฬา และนิกหิตอัง พยัญชนะเหล่านี้ที่แยกแยกออกเป็นเศษวรรคเนื่องจากเป็นฐานเสียงผสม เช่น ยักษ์ ลิง ลง เสือ เป็นต้นครับ นี่คือหลักการที่ราชบัณฑิตท่านได้บัญญัติไว้เพื่อง่ายต่อการอ่านท่องจำ นี่คือเกร็ดความรู้จากครูเก๋าเล่าหนังสือครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ